สะพานกลับรถเข้าลำลูกกาคืบหน้าไปถึงไหนชมได้จากคลิปนี้ค่ะ
ก่อนจะไปชมคลิปฝากเรื่องเสื้อนะคะ คุณผู้ชมยังคงถามมาเยอะต้องบอกว่ายังพอมีนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ครบทุกไซส์ เอาเป็นว่าถ้าสนใจสอบถามมาได้ทาง Line at My way Thailand ส่วนผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาติสำหรับผู้ที่เป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อน สนใจก็สั่งได้เช่นกันนะคะ ทาง Line at กรรณชาติ K A N N A C H A R T ค่ะ
สวัสดีค่ะกนิกา My Way Thailand ค่ะวันนี้บังเอิญว่าเราจะไปถ่ายงานและผ่านจุดก่อสร้างโครงการแก้ปัญหาจราจรบริเวณลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีพอดีนะคะแล้วคุณผู้ชมก็ถามมาเยอะมากๆโดยเฉพาะสะพานกลับรถเข้าลำลูกกาว่าเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จเมื่อช่วงประมาณสักเดือนที่ผ่านมาที่เรามาเก็บภาพในส่วนของสะพานกลับรถก็ยังเชื่อมกันไม่หมดนะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมดูภาพนี้เลยค่ะตอนนี้ที่เราเห็นหน้างานนะคะเขาก็ติดตั้งชิ้นส่วนสะพานแล้วนะคะสำหรับสะพานกลับรถเข้าลำลูกกาตรงนี้ค่ะมีความยาวทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบสี่ เมตรนะคะก็จะรองรับการจราจรทิศทางจากกรุงเทพที่ต้องการมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนลำลูกกาต่อไปก็กลับรถสะพานตรงนี้เข้าลำลูกกาได้เลยค่ะเพราะว่าปัจจุบันนะคะจะต้องมาติดสัญญาณไฟจราจรด้านซ้ายมือตรงนี้ก่อนถึงจะเลี้ยวขวาเข้าลำลูกกาได้คุณผู้ชมก็ถามทีมงานเรามาเยอะเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จส่วนเราก็มีคำตอบให้คุณผู้ชมมาเป็นระยะระยะแต่ที่ผ่านมาเขาก็มีการเลื่อนกำหนดแล้วเสร็จบ้างเพราะว่าติดขัดปัญหาบริเวณหน้างานทั้งเรื่องของสาธารณูปโภคแล้วก็หลายปัญหาเหมือนกันแต่ว่าที่ผ่านมาก็แก้ปัญหากันไปเรียบร้อยแล้วงานก็เดินหน้าเพราะฉะนั้นพองานเดินหน้าต่อทุกอย่างก็เร็วเลยค่ะอย่างสะพานกลับรถเข้าลำลูกกาตอนนี้อย่างที่บอกว่าติดตั้งชิ้นส่วนสะพานแล้วนะคะส่วนจะเปิดใช้ได้เมื่อไหร่สอบถามไปที่โครงการแล้วค่ะล่าสุดได้คำตอบว่าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เราจะได้ใช้สะพานกลับรถตรงนี้เข้าลำลูกกากันแล้วนะคะต่อไปภาพบรรยากาศรถติดยาวๆสะสมไปถึงมอเตอร์เวย์สายเก้าคงไม่มีให้เห็นแล้วนะคะรอใช้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมถามมาเยอะดิฉันเองก็พยายามหาคำตอบมาให้เป็นประจำเหมือนกันล่าสุดคือตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะส่วนสะพานตรงนี้ที่ดิฉันยืนอยู่นะคะ เป็นสะพานยกระดับความยาวประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่ เมตรค่ะสะพานนี้ก็จะรองรับการจราจรทิศทางจากลำลูกกาและดอนเมืองเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข สามเก้าศูนย์หนึ่ง จะมุ่งหน้าไปทิศทางวัดมูลจินดารามธัญบุรีรังสิตหรือนครนายกตอนนี้เขาก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมสังเกตดูบรรยากาศโดยรอบคือสะพานตรงนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จแต่จะรอเปิดใช้พร้อมกันกับสะพานกลับรถลำลูกกาตรงนั้นเพราะฉะนั้นก็คือตุลาคม สองพัน พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เราจะได้ใช้ทั้งสะพานยกระดับตรงนี้ และสำคัญที่สุดคือสะพานกลับรถเข้าลำลูกกาที่รอคอยกันมานานแสนนาน คุณผู้ชมหลายท่านก็บอกว่าตอนมาซื้อบ้านที่นี่นะแถวๆนี้พอรู้ข่าวว่ามีโครงการนี้ดีใจมากๆ เอาเป็นว่าวันนี้ผ่านมาก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะ จะได้สบายใจค่ะว่าหลังจากรอคอยกันมานานตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็จะได้ใช้สะพานกลับรถลำลูกการวมถึงสะพานตรงนี้กันด้วยนะคะ เอาเป็นว่าต่อไปถ้าดิฉันและทีมงานมีโอกาสผ่านไปแถวแถวไหน แล้วเห็นมีโครงการก่อสร้างมีความคืบหน้า หรือคุณผู้ชมฝากถามมาก่อนก็ได้ ถ้ามีโอกาสได้ผ่านก็จะแวะไปถ่ายทำแล้วก็หาคำตอบมาฝากแบบนี้นะคะ ยังไงถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์นะคะ และฝากแชร์ให้คนที่ชมคลิปนี้กันเยอะๆ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่เคยมารถติดแถวแถวลำลูกกานี่แหละ แชร์เยอะๆเลยนะคะ จะได้ทราบว่าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เสร็จแน่นอน และสำคัญที่สุดค่ะ ขอกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชมคลิปช่อง My Way Thailand เป็นประจำแล้วยังไม่กดติดตาม ฝากช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรายังไม่มีสปอนเซอร์แต่เรายังมีความสุขในการนำเสนองานให้คุณผู้ชมได้ชม เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมช่วยกดติดตามเราด้วยนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้คุณผู้ชมได้ชม และทิ้งท้ายอีกเรื่องสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นโรคกระเพาะและกรดไหลย้อนนะคะ ผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาติช่วยได้ ดิฉันพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง เพราะว่าดิฉันเคยเป็นโรคกระเพาะค่ะ หลังจากชงผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาติดื่ม ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต และปรับเรื่องอาหารการกินตอนนี้ ชีวิต happy เดินทางไปถ่ายทำรายการไม่มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะแล้วค่ะ สนใจก็สั่งได้ทางไลน์นะคะ ไลน์ แอด กรรณชาติ เค เอ เอ็น เอ็น เอ ซี เอช เอ อาร์ ที ค่ะ